วันที่2กับ Internet Cafe ไปดูของในตู้เย็นก่อนว่ามีอะไรกินไหมเนี่ย มีอะไรกินไหม ขนมปัง ซุป พิซซ่า โอเค อิ่มแล้ว ไปทำงานต่อดีกว่า ในนี้ก็บรรยากาศก็ยังเหมือนเดิม หุย ไม่ได้ล็อก ไม่แล้วเนี่ย ขยะเกลื่อนเลย ใครเอามาทิ้งไว้วะเนี่ย โอเคเสร็จแล้ว เปิดร้านเลย เช็คคุณลูกค้าได้เลยครับ อุ้ยคอมนี่ก็เปิดนานกันเนี่ย เปิดร้านตอน9 โมง อุ้ย เงินไหลมาเทมา เฮ้ย มันเข้าไปในห้อง แล้วก็ออกมาเลย แปลกๆนะเราเนี่ย โอ้โห เข้าไปเปิดแล้วก็ปิดนี่เหรอ 0.5 0.5 เอ้า ทำไมคอมล็อก คอมเป็นไร เอา หัวร้อนต่อยจอไปเนี่ยเมื่อกี้ เหมือนไส้โจรจริงๆ อ๋อขอเล่นให้เล่นเกมสนุกนะครับ อุ้ยลูกค้าเข้าเอาเชิญเลยครับ ยินดีต้อนรับครับ มีใครมาอีกนะ อย่าเข้ามาละ
Headshot.
คนจะเข้ามามีความสุข เอาหาย เข้าไปอีกแล้ว เอา โอ้ยคอมมีปัญหาจริง แล้วจอคอมไปอะไรเนี่ย อ๋อบัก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  เก็บเอาเอไว้นี่ก่อน ย้ายโต๊ะคอมดีกว่า แล้ววางใหม่ โอเค วางคอมใหม่ละ เที่ยงแล้วเหรอเนี่ย ซื้อคอมอีก ชุดดีกว่า มอนิเตอร์เอ้ยเดี๋ยวไปดูราคามือสองก่อน มีของที่อยากได้ไหม โอ้แป้นพิมพ์ อีกอัน นี่ครับเก็บไว้ อันนี้ไปวาง นะไปดูคอมก่อน ใช้ได้ปกติไหมครับคุณลูกค้า อ๋อปกติแล้ว อ๋อขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับ จอเอาเป็น3 ดาวครึ่งเลยแล้วกัน เมาส์ นี่แน่นอนต้องของดี คีย์บอร์ดเรามีแล้ว หูฟัง เก้าอี้อ่ะ เก้าอี้เป็นนี้ก่อนแล้วกัน คอม เงินยังไม่ถึง ได้สัก4 ดาว รอก่อนแล้วกัน 10 ชั่วโมงคอม Energy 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 เราไม่มี Energy นะครับ ผมลองสร้าง Kitchen ก่อน ทีนี้เงินก็หมดแล้ว แล้วก็ต้อง จ้างเชฟ รอเงินเข้า นี่ <laughs> ขอ Energy หนึ่งป๋อง เอา Energy หนึ่งป๋อง ก็ Energy อยู่ไหน ห้องครัวไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อติดบั๊กก็มา ไหนอะ แล้วแถว Energy จากไหนไปให้เนี่ย นี่ไงเราก็ซื้อเป็นกล่องแล้ว นี่ อ๋อเข้าใจละ ไปดูก่อนคุณลูกค้า โอ้น่าจะได้ละ คนเล่นคอมนี่ควรระวัง โอเคจ่ายไม่บิด จะกล้าบิดแล้วถือไม้ขู่แล้ว เป็นว่าเรามาสั่งเพิ่มดีกว่า แต่ละหนึ่งก็แล้วกัน ไม่มีตังค์ ซื้อคอม นี่ดูอย่างว่า เฮ้ย มาดิเข้ามาดิ ไม่ต้องเข้าเดี๋ยวเอ้ยกูขอโทษครับลูกค้า เฮ้ย มันแปะละ เอาเป็น แต่อีกนิดเดียวเองจะได้4 ดาว รอแล้วกัน ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับ อ๋อยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับครับ นี่ต้องการน้ำเปล่า อ๋อสั่งแล้วต้องเมาจากตรงนี้ ได้ไงเนี่ย อ๋อนี่ครับน้ำเปล่า เอ้าเดียให้ทัน เมื่อกี้สั่ง Energy Drink ไม่ได้ให้ โอเค โอ้ได้เงินมา 4,000 ละ ซื้อคอมเลยดีกว่า จัดไป โอ้อีกสักครู่แล้วเราก็จะปิดแล้วนะครับ เชิญครับเชิญครับ เมาส์ ไปก่อน หูฟัง เดี๋ยวไปก่อน คอมพิวเตอร์ เดี๋ยวไปก่อน เอาบัก จอ โอ้ลูกค้าแน่น เดี๋ยวไปก่อน ยังไม่มีโต๊ะ นี่แหละโต๊ะคอม สั่งอะไรเพิ่มไหมครับอ๋อไม่มีนะครับ เอา1 ทุ่มแล้ว ร้านเราจะปิดแล้วนะครับ เรากำลังจ่ายเงินกัน มีเพิ่มอะไรปิดวันนั้น โอเคปิดร้าน <laughs> ได้เงินฟรี ไม่ต้องเล่น ไม่เล่น โอเค3 ทุ่มละ กลับบ้านนอน ได้ครับ